จั๊บญวนร้านนี้นะครับ มีดีที่ใส่ไข่ แล้วก็นี่เลยครับ พริกเผาที่รสชาติจัดจ้านสะใจ ต้องบอกเลยว่าสะใจ ใครที่ชอบเผ็ดนะครับ รับรองได้เลย ท้าชน แค่นี้เผ็ดหูอื้อเลยครับ ใส่แค่ครึ่งช้อน รับรองอร่อยมากๆ พวงเครื่องปรุงนะครับ นี่เลยครับ น้ำส้มนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ช้อนเดียวก็ฮาตรึม อ่ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลเล็กน้อย เป็นก๋วยจั๊บอ่อนหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลมาก แค่นี้พอละครับ หนึ่งรถบรรทุก <laughs> พริกป่นไม่ต้องใส่นะครับ เพราะเราใส่พริกเผาไปแล้ว น้ำปลาดีอยู่ไหนเอ่ย อ้าว เหยาะลงไปได้รสชาติ จากนั้นนะครับท่าน คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูเส้นครับ ดูเส้น ดูความเหนียวแน่น เหนียวนิ่ม เหนียวนุ่ม แหม เหนียวนิ่ม เหนียวนุ่มของเส้นนะครับ ดูสิครับ โอ้โห ใจละลาย ตอนนี้ยังกินไม่ได้ครับ ลวกปากแน่นอน แต่อยากจะบอกให้ทุกท่านทราบนะครับว่า ถ้าคลิปนี้มีกลิ่น ท่านคงจะได้กลิ่นหอมหวนชวนรับประทานของจั๊บญวนใส่ไข่ เตะจมูกดังป้าบเป็นแน่ อันนี้มาชวน นี่นะครับ หมูยอของแท้จากอุบลเลยนะครับ ร้อนแต่ว่าอร่อย เส้นนะครับ ลองชิมเส้นนะครับ ตรงนี้เส้นเป่านิดนึงนะครับ ให้ความร้อนมันคลายตัว เดี๋ยวจะลวกปาก ปากพองจะกินอะไรไม่ได้ครับ เหนียวนุ่มละมุนลิ้น สุดยอด กะเพราหมูสับ ร้านนี้บอกได้เลยนะครับว่าอร่อยสุดๆ นะครับ เนื้อหมูที่สับอย่างละเอียดนะครับ กลิ่นกะเพราเตะจมูกดังป้าบ รับรองได้เลยว่าอร่อยทุกคำ น้ำซุปที่อร่อยหอมหวนชวนรับประทาน ช้อนตักไม่อร่อยครับ ต้องยกซด เข้าถึงซึ่งรสชาติ ใส่ใจของลูกค้าไม่ต้องอะไรมากมายครับ นี่เลยครับ พริกน้ำปลาที่มาทีละถ้วย ตักอย่างดี แล้วก็โรยลงไปป๊าบเข้าให้ มากินข้าวด้วยกันนะครับ ลงตัว อร่อยลงตัว